ครับผมมื้อนี้ก็มา
ไอ้
รีวิวให้
แกเรียกแซ่หยังไว้
พี่ๆน้องๆได้เบิ่ง
มันได้แก่
บ่นั่นในกระเป๋า
สร้างมามื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดประตู
ทินเนอร์
ทินเนอร์ไปเยอะมึงทินเนอร์นั่น
บานเลื่อนครัว
ทินเนอร์นั่น
ทินเนอร์สามเหลี่ยม
ก็ถือว่า
เอาเล็กโกลีดเลยรีดออกรอด
ฝีมือดีเนาะครับเนาะ ดับสร้างเฮ็ดบ้าน
มั่งไป
อันนี้อันนี้เราก็เลื่อนปิด เราเลื่อนปิดปิดเปิดได้ ถ้าไผอยากได้ก็ เฮ็ดแบบนี้ก็ หรูไปอีกแบบหนึ่ง แบบบ้านๆบ่ต้องมีแรงมากมาย อันนี้ก็เลื่อนปิด เลื่อนปิดไว้ฝนตกยามฝนตกฝนหยังเราก็เลื่อนปิดไว้ ยามเราอยากเฮ็ดก็ เลื่อนเปิด เปิดครัว ก็เป็นยุคสมัย เก่าผสมสมัยใหม่ อันนี้ก็ ถ่ายให้พี่น้องๆพี่ๆน้องๆเบิ่ง ถ้าเกิดผู้ใดอยากเฮ็ดครัวแบบนี้ ผมก็ถือว่างามนะครับ ในความคิดผมนะ เราบ่จำเป็นต้องไปใช้ กระจุงกระจก เรามีไม้ เศษไม้เหลือเราก็เฮ็ดแบบนี้ พวกโครงลูกลุงลูกเลื่อนก็ราคาบ่หลายบาท ถ้าไผมักก็ จัดได้เลยครับผม